มาเก็บหอมกันจ้า หอมสวยๆ เก็บไปทำกับข้าว ปลูกเองเลยนะจ้า
เก็บไม่
ปลอดสารพิษจ้า
กลัว ไม่จ๋า
จ้าลูก
เก็บ
ทำไมเก็บสั้นแค่นี้นะ ฮะ
ก็เต็มตัวเลย
เก็บตัวเล็กต้องเก็บเล็กเหรอ มันเกี่ยวกันไหมน่ะ ไม่เกี่ยวเหรอ สวยๆค่ะ สวยไหม สวยๆมากๆเลย
แม่จ๋ายายปลูกทำไม้อ่ะ
ซื อมา10 บาทนะคะ ซื้อมา10 บาทลงในกระถาง ปลูกได้ตั้งเยอะเลยค่ะ ได้กินเป็นเดือนๆเลยนะคะ เด็ดเอาแต่ใบมันค่ะ แล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เก็บได้เรื่อยๆ สวยสดงดงาม